เปิดแอป Shopee ขึ้นมาครับ ที่หน้าแรกนะครับ กดไปที่สันมุมขวาล่าง ที่ My Wallet นะครับ ไปที่ My SPaylater ยินดีด้วยคุณได้วงเงินเพิ่มชั่วคราว ผมได้วงเงินเพิ่มชั่วคราวมา 1,200 บาทนะครับ จากการชำระที่ตรงเวลานะครับ ไม่มีค้างชำระ กดเพิ่มวงเงิน หลังจากกดเพิ่มวงเงินชั่วคราวไป 1,200 บาท ก็เครดิตที่ใช้ได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้ 4,600 ก็จะกลายเป็น 5,841 บาทครับ หลังจากนี้เราก็ไปเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการนะครับ ในแอป Shopee